เฉาก๊วยยักษ์เจ้าดังของรัฐมยม สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อันนี้คือ ยี่สิบ กิโลนะคะทุกคน
เมนูแรกเฉาก๊วยขูด อยากทำแบบนี้มานานแล้ว กินคู่กับน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดง หวานฉ่ำกินคู่กับนมสด สำหรับคนที่ชอบความมันนัวนะคะ นมสดคือทางออก เติมน้ำตาลนิดนึงด้วยนะ เฉาก๊วยซาซิมิพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด ลุย เฮ้ย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามาเสริม มีสาหร่าย มันได้ ต่อไปเฉาก๊วยชุบแป้งทอด กรอบนะ น่ากินอยู่นะกลิ่นมันหอม แป้งทอดอร่อยมาก แต่เฉาก๊วยก็คือเฉาก๊วย ทุกคนคิดว่าเฉาก๊วยเจ้าดังย่านคลองลัดมะยม สามารถเป็นเมนูอะไรได้อีก คอมเมนต์มา